ในบริเวณโรงแรมนะครับเราจะผ่านตรงโถงกลางไปเลยเพราะไม่อย่างนั้นแล้วเดี๋ยว speaker จะอดใจไปเต้นเกาหลีต่อไม่ได้นะครับและไปจุดสุดท้ายเลยก็จะเป็นบริเวณพื้นที่ชานชาลานะครับ ใครที่เพิ่งเคยมาเดินแบบรู้จักแต่หัวลำโพงไม่เคยรู้จักกรุงเทพคือเวลาซื้อตั๋วก็จะพิมพ์หาว่าหัวลำโพงขอดูมือหน่อยครับ อ่าเฉลยนะครับสถานีนี้มีชื่อว่ากรุงเทพไม่ใช่สถานีหัวลำโพงและไม่เทพถึงอยุธยาอ่ะน้องโอ๊คเอาไปให้คนใกล้ๆดูได้นะครับสามารถเดินให้ดูได้การตกแต่งรถไฟนั้นอุดมไปด้วยกล้วยอ้อยเยอะแยะมากมายเนาะตามฉบับการตกแต่งเพื่อเป็นสิริมงคลรถไฟขบวนนี้ออกประมาณ สิบเอ็ดโมงนะครับแล้วก็ไปถึงบางปะอินแล้วต่อไปถึงสถานีกรุงเก่าวันที่ ยี่สิบหก มีนาประชาชนยังไม่ได้ขึ้นรถไฟครับนั้นมันเลยต้องมีมูลนิธิขึ้นมาเป็นนิติบุคคลเพื่อจัดตั้งใครอยู่เข้ามาได้อีกนะครับเดี๋ยวข้างหลังจะเข้าไม่ได้กัน บริเวณพิพิธภัณฑ์นี้เราก็รวบรวมของเก่านะครับสถานีที่อยู่ในเส้นทางแล้วบอกด้วยว่าระยะห่างระหว่างสถานีเนี่ยมันกี่กิโลแล้วก็บอกด้วยว่าความยาวทางในสถานีเนี่ยรับความยาวแกรมช่วงที่ออกจากกรุงเทพไปถึงอยุธยา เส้นถี่ระยับถี่กว่านี้เยอะเลยนะครับผมอันนี้นะครับต้นกำเนิดของตารางรถไฟที่เราใช้กันอยู่ทุกวัน ยิ่งใหญ่เพื่อเป็นหน้าเป็นตาเหมือนกับเราสร้างสุวรรณภูมิตอนนั้นเราก็สร้างใหญ่เนาะเป็นหน้าเป็นตาสร้างสถานีกลางเราก็สร้างใหญ่คอนเซ็ปต์เดียวเลยฮะย้ายจากของเล็กมาของใหญ่ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงภายใต้คอนเซ็ปต์นั้นทีนี้ตัว การสร้างเลยแต่มีเราเนี่ยเป็นประเทศสุดท้ายในยุคล่าอาณานิคมที่มีรถไฟและเริ่มสร้างรถไฟนั่นหมายความว่าช่วงนั้นเนี่ยซ้ายก็ฝรั่งเศสขวาก็อังกฤษเราจะเอาตรงไหนดีที่เป็นเขาเรียกได้ว่าจุดปลอดภัย neutral zone นะครับนั่นก็คือเยอรมันนั่นเองนะซึ่งเยอรมันเป็นคนวางรากฐานรถไฟให้เราทั้งหมดรถจักรต่างๆวิศวกรรมต่างๆเรามาจากเยอรมันทั้งสิ้นนะครับโดยโถงสถานีนั้น ได้รับการออกแบบนะครับโดยวิศวกรชาวเยอรมันชื่อว่ามิสเตอร์เกอร์เบอร์นะครับโถงสถานีตัวนี้ทุกคนคุ้นเคยกันดีว่าเป็นรูปครึ่งวงกลมผมขอถามคำถามหนึ่งว่าทำไมต้องเป็นครึ่งวงกลม เออทำไมต้องเป็นครึ่งวงกลม พวกคุณต้องพวกคุณต้องเป็นคนล้างหัวเอาไว้ครับ เป็นครั้งแรกจากกรุงเทพไปจนถึงเมืองปีนังนะครับเหตุนั้นเนี่ยมันเลยทำให้มีสิ่งที่เรียกว่ารถไฟตู้นอนเกิดขึ้นมา พอรถไฟตู้นอนมันเกิดขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะสามารถเข้าถึงบริการรถไฟตู้นอนได้เพราะราคามันสูงมันแพงมากนะครับซึ่งทำให้รถไฟตู้นอนเนี่ยมันกลายเป็นของสำหรับคนรายได้สูงคนชั้นสูงแม้กระทั่งอีลิททีนี้ฮะมันก็เลยมีกิจการหนึ่งเกิดขึ้นมาพร้อมๆกับการเปิดรถไฟตู้นอนนั่นคือโรงแรมรถไฟ โรงแรมรถไฟแห่งแรกในประเทศไทย สร้างขึ้นบริเวณเมืองตากอากาศแห่ง ที่ไหนเอ่ย หัวหินถูกต้องครับโรงแรมรถไฟหัวหินได้รับการออกแบบโดยสถาปนิกของกรมรถไฟนะครับรูปแบบอาคารของเขาเนี่ยจะเป็นมะนิลาสไตล์แล้ว และนี่เรากำลังอยู่ในล็อบบี้ของโรงแรมราชธานีครับตรงนี้เลยนะครับ งานสถาปัตยกรรมของตัวโรงแรมรถไฟเนี่ยมันเปลี่ยนมาจากนีโอคลาสสิกกลายมาเป็นอาร์ตเดโคอาร์ตนูโวและมีการสอดประสานความคลาสสิกเอาไว้อยู่โดยที่ไม่ทิ้งมันไปเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรที่เป็นความโดดเด่นของอาร์ตเดโคนั่นก็คือเรื่องของความสมมาตรนะครับจุดที่ผมยืนอยู่ลองไล่มาจากประตูที่เราเดินเข้ามาแล้วตัดผ่านผมไป แล้วก็ขึ้นไปข้างบนนะครับจะสังเกตได้ว่าทางด้านซ้ายและขวามันแบ่งครึ่งเท่ากันเป๊ะ แบบเป๊ะๆเลยบันไดมีขึ้นตรงกลางพอไปตรงนั้นใส่เนยเค็มลงไป ให้เนยเนี่ยมันเหลวละลายเคลือบกระทะเอาไว้ เอาเนื้อหมูสันในหรือว่าไก่สันในตามที่เราชอบหั่นเป็นลูกเต๋าลงไปรวนกับเนยให้หอมกรอบ ยกใส่ตะแกรงพักเอาไว้ จากนั้นเอาน้ำมันเทลงไปในกระทะใบเดิมตอกไข่เป็ดลงไปสองฟองตามด้วยข้าวสวยตามด้วยกุนเชียงหั่นเต๋าตามด้วยไอ้เนื้อสัตว์ที่รวนเนยเอาไว้เมื่อสักครู่ แล้วก็ตามด้วยผักสามชนิดอย่างแรกมะเขือเทศหั่นเต๋าคว้านเมล็ดดูเรื่องเยอะเนาะ มันมันจะได้ไม่ต้องแฉะนะครับ แล้วก็ตามมาด้วยหอมหัวใหญ่หั่นเต๋า และตบท้ายด้วยถั่วลันเตาโน้ตนิดนึงกรุณามาทางเม็ดอย่ามาทางฝัก ผัดลงไปพร้อมเหยาะซอสปรุงรสแล้วใส่ tomato paste ลงไปของแท้ต้องเป็นยี่ห้อไมก้า M I C A กระป๋องเท่านี้นะครับ ซื้อได้ที่กูมี่มาร์เก็ตและฟู้ดแลนด์บิ๊กซีโลตัสไม่มี แมคโครมีเราด้วยใช่ไหมครับ แล้วเป็นแค่ข้าวผัด แต่ยังไม่มีไข่ดาวถือว่าเสียชาติเกิดมาก ไข่ดาวต้องใช้ไข่เป็ดครับ ทอดแบบอย่างไทย ไข่แดงต้องเยิ้มเป็นยางมะตูม ไข่ขาวต้องขอบเกรียม โรยด้วยน้ำปลาพริกที่ซอยด้วยพริกขี้หนูสวน สีเขียว สีแดง และต้องซอยกระเทียมโทนลงไป โรยบนข้าวบนไข่ ตักใส่ปาก อืม delicious ถ้าอยากจะกินข้าวผัดรถไฟของแท้นะครับผม ตอนนี้สามารถทานได้ที่เดียวเท่านั้น คือโรงแรมเซ็นทาราหัวหิน จานละ สามร้อยยี่สิบ บวกบวก แต่สูตรของเขาเนี่ยไม่ใช่แท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะอยู่ที่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น เพราะมีการใส่ เขาเรียกว่าเนื้อสัตว์บางส่วนเข้าไปเพื่อทำให้สามารถขายฝรั่งได้ เอาละครับผมสำหรับโรงแรมรถไฟนะฮะ ก็จะจบอยู่แค่ตรงนี้
ทราบนะคะที่ผู้โดยสารจะออกจากสถานีรถไฟที่ชานชาลาที่เก้าออกจากสถานีขอบคุณค่ะ
อ่าสำหรับคุณนะเย็นนี้ของเรานะครับรอบห้าโมงเย็นมารวมตัวกันตรงกลางเลยครับนะครับ ห้องสวีทจะอยู่ปลายสุดออกนอกหลังคาไป มันจะเป็นระเบียงส่วนตัวสำหรับการพักผ่อนดื่ม afternoon tea ของแบบคนที่มานอนห้องสวีทนะ ส่วนด้านล่างครับ บริเวณที่ทำการพยาบาลหัวลำโพงก็คือภัตตาคาร ไล่มาครับห้องตั๋วดูคณะ beauty salon นะฮะมาตีฟาร่ากันได้ที่นี่ ถัดไปอีกครับผมก็จะเป็นอยู่ที่สถานีรถไฟกรุงเทพและโรงแรมรถไฟ สมัยก่อนนั้นนอกจากศุลกากรแล้ว เรายังมีไปรษณีย์นะครับ ขนส่งกับรถไฟด้วยครับผม อ่าอันนี้คือการขนส่งไปรษณีย์ในสมัยก่อนนะครับ ถ้าเราเดินไปตามชานชาลาที่สามนั้น ตรงออกไปนอกหลังคานี้ก็คืออดีตที่ทำการไปรษณีย์และศุลกากร เรามีตู้รถไฟสำหรับการขนส่งไปรษณีย์ด้วย หน้าตาคล้ายๆกับตู้แบบนี้แหละครับ แต่ว่าจะดูทึบกว่า เป็นตู้ไปรษณีย์เคลื่อนที่ ในสมัยก่อนนั้นนะครับ การจ่ายเงินเดือนของพนักงานรถไฟ ไม่มีการโอนเข้าบัญชี ใช่ มันยังโอนไม่ได้ เขาจะต้องไปรับเงินสดนะครับ และทุกๆก่อนสิ้นเดือน จะมีขบวนรถไฟพิเศษ เรียกว่าขบวนรถจ่ายเงินเดือน ออกไปตามสถานีต่างๆ ใครอยู่ตรงไหนก็ไปลุ้นเอานะว่ารถจะไปถึงตอนไหนและจะรับเงินเดือนตอนไหน กิจการไปรษณีย์ก็เช่นเดียวกันครับ เอ่อพวกไปรษณีย์ใด ๆ ที่ถูกส่งมาที่ทำการไปรษณีย์ก็จะถูกขนขึ้นรถไฟไปด้วยนะครับ แล้วถ้าเราอะแบบอยากจะไปส่งไปรษณีย์อะอยากจะส่งจดหมายอะทำไงได้ มันเป็นการแค่ลดเรื่องของการเดินขบวนรถไฟเข้าออก ที่นี่เคยมีรถไฟเข้าออกวันละประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ ขบวน ปัจจุบันยังมีรถไฟเข้าออกที่นี่อยู่นะครับทุกคน ยังไม่ปิดนะครับ ถ้าใครบอกว่าสถานีนี้ปิดนำเข้าข้อมูลเท็จสู่ระบบคอมพิวเตอร์นะครับ เรามีรถไฟออกที่นี่ฮะ หกสิบสอง ขบวน เยอะกว่าที่สถานีกลางอีกนะ สถานีกลางมีแค่ ห้าสิบสอง ขบวน เยอะกว่า สิบ ขบวน ที่นี่มีอะไรบ้าง หนึ่งเลยครับ ขบวนรถไฟนำเที่ยวครับผม ไปเช้าเย็นกลับวิ่งเข้าออกที่นี่ สองครับ ขบวนรถไฟสายตะวันออกไปภาคตะวันออกทุกขบวนออกที่นี่ สามครับ ขบวนรถไฟระยะสั้น เป็นรถชานเมือง ไปไปสายเหนือสายอีสานสายใต้ ไปลพบุรี ไปโคราช ไปนครปฐม ไปหัวหิน ออกที่นี่นะครับ ก็มีให้บริการตรงนี้อยู่ ที่นี่มีทั้งหมด สิบสี่ ชานชาลา หนึ่งถึงสิบสอง เป็นชานชาลาสำหรับการให้บริการทั่วไป จอดรถเข้าจอดรถออก หนึ่งทับหนึ่ง กับ หนึ่งทับสอง เป็นชานชาลาสำหรับงานหลังบ้าน งานเตรียมขบวนการขบวนรถไฟ งานเตรียมเอาของขึ้น งานล้างรถอะไรแบบนี้ แต่เก้าเศษสามส่วนสี่ที่นี่ไม่มีนะครับ ชานชาลาหลักจะเป็นชานชาลา สาม สี่ ห้า หก ต้นกำเนิดเลยอยู่ในโถงนี้ตั้งแต่แรกนะฮะ ถ้าดูรูปเก่าๆนี่ก็คือนี่รถไฟในช่วงที่เราเปลี่ยนเป็นรถดีเซลในช่วงแรกๆนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นรถด่วนปีนังนะครับ เมื่อก่อนรถด่วนปีนังใช้เวลาวิ่งถึง สามสิบแปด ชั่วโมงเลยนะ เพราะว่ารถมันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้น รถไฟก็จะต้องเข้าออกที่นี่มีการเปลี่ยนให้ด้วย ขึ้นไปทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นโบเบ ถ้าเราลองดูในแผนที่เตาไฟแบบเดียวกับเตาเผาศพอะครับผมต้องโปรยฟืนขึ้นไปไฟลุกโชติช่วงชัชวาลนะฮะ ส่วนอันนี้ครับเป็นลูกสูบและคันชักครับ อันนี้เป็นคีย์สำคัญในการขับเคลื่อนตัวรถไฟนะครับจะสังเกตได้ว่าตัวคันชักเนี่ยมันจะโยงกับล้อตัวใหญ่ที่สุดเอาไว้ ล้อรถจักรไอ้น้ำจะประกอบด้วยสามส่วนครับ จะมีส่วนแรกเป็นล้อขนาดเล็กอยู่ด้านหน้านะครับ อันนี้ถ้าแบบเราเรียกกันเอาง่ายๆเลยชัดๆเลย ล้อกำลังเราเรียกว่า power wheel นะครับ ส่วนรถคันหลังที่มีคำว่ารอฟทตรงนั้น เขาเรียกว่ารถลำเลียงหรือว่า tender นะครับ หน้าที่ของเขาคือเป็น power bank จะมีน้ำสำรองเอาไว้นะครับ แล้วก็ด้านบนจะเป็นฟืน น้ำจะขึ้นมาแบบนี้ นั่นคือพลังงานของไอ้น้ำ รถจักรไอ้น้ำ ซี ห้าสิบหก มีความพิเศษครับ พิเศษอย่างแรกเลยคือ เขาเป็นรถจักรที่อายุมากที่สุดของการรถไฟที่มีอยู่ณตอนนี้ และแก่กว่านี้ไม่มีอีกแล้ว เรามาทายกันครับว่าเขาถือกำเนิดในช่วงรัชกาลที่เท่าไหร่ อ่าสามเรายังไม่มีรถไฟเลยลูก อ่าใครว่ารัชกาลที่ห้าเนี่ยรถไฟไทยมันใช้มาตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้ามันไม่เคยเปลี่ยนเลยเนี่ยรถไฟรัชกาลที่ห้านั่นแน่ยกมือครับ อ้าวเมื่อกี้คนที่ยกเอามือลงทำไมเหรอเริ่มเริ่มรู้สึกไม่มั่นใจใช่ไหมเพราะเหมือนกับโดนหลอกมาตั้งแต่ขบวนประเทศแรก Living Old Building ให้ตึกเก่าเล่าเรื่องเพราะสถานีรถไฟกรุงเทพเป็นของพวกเราทุกคนขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับส้มโอนครชัยศรี